วันนี้ผมและลูกคุณหนูน้ำหนึ่งได้รับคำเชื้อเชิญจากเศรษฐีคนญี่ปุ่นท่านหนึ่งให้มาบุกโรงงานตู้คีบตุ๊กตาออนไลน์ ซึ่งเป็นแอปชื่อดังทั้งในญี่ปุ่นและทั่วทุกมุมโลก โรงงานที่มีมูลค่าถึง 200 ล้านแห่งนี้จะมีอะไรในนั้นบ้าง และกระบวนการทำงานของธุรกิจสีสันที่เป็นที่น่าจับตาของนักลงทุนจากทั่วทุกมุมโลกแห่งนี้จะมีอะไรบ้าง และจะมีคนทำงานอยู่จริงหรือไม่ ถ้าพร้อมพิสูจน์ด้วยกันแล้ว ไปกันเลย
เฮ้ย ไม่ดูพระราชินีกันได้แล้ววันนี้ สวัสดีครับผมคุณอุณชีครับแล้วก็ลูกคุณหนูน้ำหนึ่ง ทำผ้าออกแล้วแกลองพูด ขวานออกปาก
เฮ้ยคุณเอาปากจริงด้วย
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับผมบอกเลยว่าอากาศค่อนข้างหนาวมากครับตอนนี้
ตอนนี้ 9 องศาเท่านั้นเลย
เนี่ยดูดิพูดมีควันออกจริงๆนะไม่ใช่เอฟเฟกต์นะดู เนี่ยนี่เห็นปะเห็นปะ
ไหน เอ๊ะเห็น
เป็นควันจริงๆไหนนะเว้ย มีผักติดฟันด้วย ผมได้ภารกิจสุดลับมานะมีเศรษฐีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับเขาชวนผมนะเขาอัญเชิญผมนะครับให้ไปบุกโรงงานของเขาเว้ยเป็นโรงงาน ตู้คีบตุ๊กตาออนไลน์มูลค่า200 ล้านแต่ว่าก่อนที่เราจะไปนะฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่จังหวัด ชิกุ
เราเดินทางไปชิซูโอกะกันค่ะทุกคนไป
พร้อมแล้วไปกันเลย
ที่นี่มันแผ่นดินบราซิล
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่ชิซุโอกะที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะออกเดินทางเพื่อไปบุกโรงงานตู้คีบตุ๊กตาออนไลน์ที่ญี่ปุ่นนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแปลกใจนะจุมป้าคือขี้แตกนะครับแต่บอกเลยว่าที่ชิซุโอกะนะครับคือวิวดีมากนะดูภูเขาไฟฟูจิโอ้ตอนนี้ เมฆเริ่มลงแล้วว่ะเริ่มมองไม่เห็นเต็มตัวนะฮะก็ผมมีคนตีแบดด้วย เขาอารมณ์ดีขนาดไหนมายืนตีแบดในสวนนี่ เราอยู่ในโรงแรมที่แพงที่สุดในชิซูโอกะนะฮะคือหรูและแพงที่สุดใครยังไม่รู้เป็นยังไงก็ดูที่คลิปนี้ได้นะครับผมรีวิวเรียบร้อยคือมันฟินมาก ไปบุกโรงงานคีบตุ๊กตา200 ล้านกัน ไปยังเงถ่ายอะไรวะเนี่ย
ลงได้ไหม
ทุกคนระหว่างที่เรากำลังไปโรงงานตุ๊กตานะ แปลกมากทุกคนดูก้อนหินเขาดิ เนี่ยมันก้อนหินเป็นอย่างนี้ไม่รู้นะ Why the stone is look like this? ฮะ เขาบอกครับเขาบอกว่า เพราะน้ำมันลึก ก็คืออะไรอ่ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ แล้วแกรู้ได้ไงวะ อ๋อเป็นอย่างนั้นนั่นเอง โอเค แค่เหรอ โอเคอธิบายได้ดีมากเลย ก็ตามที่จุมาบอกแล้วกันครับทุกคนไปแปลกันเอาเอง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงที่โรงงานแล้วนะครับโรงงาน200ล้านนะฮะ
เป็น warehouse นะคะทุกคนก็คือโกดังนั่นเอง
ใช่คือที่เนี้ยจะเป็นที่ที่เขาเก็บสต็อกของรางวัลไว้ทั้งหมดนะครับปกติตอนเช้าประมาณช่วงประมาณ7 โมงเช้าเลยเช้าๆอ่ะคือเขาจะเอาสต็อกมาลงทุกวันแล้วเขาจะมีการเช็คสภาพของว่าอยู่ในภาพสมบูรณ์ทุกอย่างไหมเพื่อทำการตรวจสอบให้ดีนะครับก็ทำการขนย้ายเข้าไปข้างในแล้วก็จดสต็อกแบบทุกอย่างเป็นระบบหมดเลยนะครับผมอันนี้เป็นตัวโกดังเขา
ใช่ ใช่แล้วอ่ะ
แล้วเดี๋ยวตัวออฟฟิศที่แบบว่ามีเครื่องอ่ะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เดินไปได้
ใช่แต่เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปดูตัวโกดังก่อนทุกคนว่ามีอะไรบ้างแล้วของเยอะขนาดไหนทุกคนไปกันเลย
ต้องบอกกันว่าตอนนี้เราอยู่ที่เมือง
เฟกก่อน
คืออันนี้เป็นโรงงานของแอป Cloudtopia นะคนคือแอปจับตุ๊กตาออนไลน์นะฮะ
ถ้าทุกคนจำได้นะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะเขาเนี่ยได้มีการจับดัชชี่นะคะเล่นจับตุ๊กตาออนไลน์ค่ะทุกคนแล้วก็ของส่งมาเต็มบ้านเลยก็คือแอปนี้แหละทุกคน
มันมีหลายรูปแบบให้เล่นอันนี้เรามาลองอันนี้กัน ลึกไปหน่อยมันลึกไป ขึ้นมาขึ้นมา
เราต้องมาดูค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะโกดังเขามีของเยอะขนาดไหนไป
แต่ว่า ถ้าเกิดปกติเราเล่นตามบ้านเราอาจจะรู้ใช่ไหมว่าแบบของรางวัลถ้าเป็นแบบพวกตุ๊กตา
อ๋อ
พวงกุญแจบ้างอะไรเงี้ย
ตุ๊กตาพวงกุญแจ
ใช่
หรือว่าจะเป็นพวกแบบว่าของเล่นแบบอยู่ในไข่
คือญี่ปุ่นอ่ะดังเรื่องการคีบตุ๊กตาอยู่แล้วหลายคนที่แบบมาเที่ยวญี่ปุ่นผมเชื่อว่าทุกคนเกือบทุกคนต้องเคยเล่นคีบตุ๊กตา
โห อนิเมะตึม
ใช่ของส่วนใหญ่เขาแบบของแบบแปลกๆของหายากแล้วก็เป็นพวกอนิเมะลิขสิทธิ์แท้ๆนะครับมี Spy Family อะไรเงี้ยก็มีดราก้อนบอลก็มีนารูโตะมีAttack on Titan มีหมดอะ
ใช่ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
มียันขนมเลย
ว่ามันมีอะไรบ้าง
แต่ก็นะคือโรงงานเนี่ย
แกต้องไปได้แล้ว
โกดังเปี้ยนโกดังนี้ ตั้งอยู่ที่เมืองชิซุโอกะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
เขามีเหตุผล
เขาบอกว่าเมืองชิซุโอกะนะคะเป็นเมืองของภูเขาไฟฟูจิค่ะทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้คือภูเขาไฟฟูจินะคะตอนแรกที่ทัชชี่เปิดเลยก็คือเห็นสวยมากๆเลย
มึงไม่หาช่วย พูดเขาไม่ได้พูดอันนี้บอกให้พูดเรื่องอะไรฮะพูดเรื่องอะไร
เมืองชิซุโอกะนะคะทุกคนเป็นเมืองที่อยู่ระหว่างเมืองคันโตและเมืองคันไซนะคะซึ่งทั้งสองเมืองเนี่ยเป็นเมืองที่มีของหลากหลายและแน่นอนค่ะทุกคนก็จะมีของแปลกๆให้เราได้ลุ้นกันเยอะมากๆ
เขาสามารถไปหาของรางวัลของอะไรต่างๆรวบรวมแล้วส่งมาที่นี่ได้แบบง่ายนะครับเพราะเหมือนกับได้จากทุกที่ทุกทางซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่แบบว่าล้ำมากนะฮะ
แต่ตอนนี้ทุกคนสิ่งอื่นใดเขาอยากไปดู warehouse เขามากเลย warehouse เขา200ล้านทุกคนของมันต้องเยอะมาก
ๆใช่
ตอนนี้ ต้องเข้าไปได้แล้ว
ก็จะได้เข้า พูดเขา เนี่ย อ๋อ
so cute เลย
เห็นไหมคือมีทุกอย่างเป็นของแท้หมดเลยอะทุกคนแท้แล้ว
มี My Melody ด้วยอะแต่ถ้าบอกว่ามีซาริโอมีนี่หว่า
มี แต่แค่ฉันไม่ได้จับมาให้แก
โอ้ทันโกหกเขาทำไมอ่ะ
ตอนนั้น ไม่ได้โกหก
เขาบอกทันว่าทันจับซาริโอให้เขาบ้างเขาอยากได้ทันบอกว่าเขาไม่มีซาริโอหรอก
มีทุกอย่างทุกคน อยากได้เหรอก็เอาไปดีแก
ขนมก็มีทุกคน
อยากได้เหรอก็เอาไปดีเนี่ยแค่เนี้ย
หลากหลายมากเลย
ทำตัวเป็นมิตรนะพี่
ทุกคนของสัตว์เลี้ยงก็มี
เอาอยากได้เหรอ
อันนี้ไม่มีเราไม่มีหนู
เอาไม่ได้เหรอ คือโรงงานเนี่ยทุกคนมูลค่าของเขาอะ200 ล้านเยนนะฮะก็คือประมาณ 60 ล้านบาท
ประมาณ ทุกคนมีเกือบทุกแบรนด์เลยซาริโอสนูปี้แล้วก็พวกโปเกมอน โอ้โห
ฮัตสึนะมิโกะมีหมดนะ
แค่ชอบมาก
Spy X Family นี่เป็นไงMy Academy Hero นะฮะ นายเอง ก็สามารถ มี หัวหล่อเหมือนฉันได้เหมือนกันนะ
นายเองก็สามารถมีแฟนสวยแบบฉันได้เหมือนกันนะ
อุ้ย ยายบาครับ ดาบพิฆาตอสูรเพิ่มหนึ่งซาริโออีกแล้วน้ำหนึ่งแกจะชอบ เป็นชั้นวางของเก็บกางเกงในได้
เฮ้ยน่ารักอ่ะมาเก็บกางเกงในอะไรพวกเนี้ยทุกคนดีมากเลย
พูดอะไรบ้างเอาหมดอะตอนนี้อุ้ยอยากได้อุ้ยไอเวอร์ชันกำลังดีดนิ้วด้วยทุกคนไม่รู้ทุกคนเคยดูป่ะนะ My Academy อ่ะมันจะดีดนิ้วอ่ะ แล้วทุกคนก็ครึ่งประชากรครึ่งประเทศครึ่งโลกอ่ะหายไปเลยเป็นฝุ่น
ทุกคนว่าในการ์ตูนอ่ะ พวกอนิเมะหรือว่าการ์ตูนญี่ปุ่นทุกคนว่าทัชชี่อ่ะเหมือนตัวละครอะไรมากที่สุดดูนิสัยมันความ18บวกต่างๆนะคะ
ฉันเหมือน VBTS
ทัชชี่เหมือนชินจังมากที่สุด จริงๆเขารู้สึกว่าทัชชี่คือชินจัง
เอ๊ะอยากกินเหรอ
กินไปเยอะกว่าที่คิดเลยนะเนี่ยฮะ
เออจริงด้วยเนอะ
อืมเอ๊ะ
โอ้ดีจังเลย
ให้กูทำแต่ละอย่างแล้วกูเป็นไงกูเป็นชินจังมันต้องถอดตูดโชว์เนี่ยต้องถอดตูดโชว์ แล้วก็ถ่ายจริงเลยนะ
นี่ดูสิครับคนแบบเล่นแล้วแบบของคือหมดเยอะเหมือนกันนะ
เออใช่สังเกตพวกที่เป็น figure ทุกคนจะหมดเร็วนะตอนที่ผมเล่นนะฮะคือแบบแป๊บๆอะคนแม่งต่อคิวเล่นกันเยอะมากเลยเว้ย แล้วเขาช่วยจะบอกว่าแอปเนี่ย
มันมากทัชชี่เล่นทั้งวันทั้งคืน
คือถ้าเกิดใครเคยมาญี่ปุ่นจะรู้ว่าตอนที่เราเล่นเรื่อยๆเจ้าของร้านอะเขาจะมาช่วยว่าจะมาจัดให้แบบอยู่ตรงปลายๆจับปุ๊บมันจะปุ๊บลงไปเลยเว้ยเขาช่วยเราบ่อยมากนะ
ใช่ ตอนแรกที่เขาเห็นแอปเนี้ยเขามีความคิดว่าเฮ้ยมันจะส่งของจริงหรือเปล่าทุกคนมันมี feel นั้นแบบเพราะมันอยู่ไกลอ่ะมันแบบอยู่ตั้งญี่ปุ่นอ่ะเขาจะส่งมาให้เราจริงๆหรอแล้วตอนนั้นที่เขาส่งมาจริงนะคะที่รู้สึกแบบเฮ้ยมันมีจริง
แล้วเนี่ยเราพามาดูโรงงานเขาจริงๆครับว่าเขาทำงานเป็นระบบแล้วว่าเป็นมีทีมพนักงานคือมีจริงๆนะครับผม
ใช่ทั้งเคยเล่น
แอปเขาดังมากนะฮะ Crawtopia นะฮะ
แล้วก็มาเหยียบที่นี่เลยนะคะทุกคน
ใช่ทำฉันอยากได้ดาบ
ของกินกันเต็มเลยนะ
เออว่ะ ดูดิ
ไป ทำท่าชินจัง นี่
อะไร
มีเซรั่มมูนน้อยด้วยอ่ะ
จุมม่าชอบเซเลอร์มูนมากนะทุกคนตอนเด็กมันชอบมากใช่ไหมมันจำมาถึงตอนโตอ่ะทุกวันนี้ยังทำท่าแปลงร่างได้อยู่เลยอ่ะอะไรเขาดู
เซรั่มมูน
มันอย่างนี้จริงๆเหรอ
หนักใจน้ำหนึ่งมี น้ำหนึ่ง ขาไก่ญี่ปุ่น
คาคาโอแคท ช็อกโกแลตแมว
เฮ้ย
ไม่ขาไก่ญี่ปุ่น
มันเป็นเหมือนกับว่าเทมปุระแต่มันทอดไปทั้งไม้เลยนะทุกคนแบบเป็น snack เฮ้ยน้ำหนึ่งเนี่ยตัวนี้โคตรสวยอยากได้อ่ะ มิคุ
นี่ตรงนั้นมีมิกุโคตรเยอะ
เวอร์ชั่น โอ้ ดูดิ
ทัชชอบมากทุกคนมิกุอ่ะจนแบบมีครั้งหนึ่งทุกคนทัดอ่ะเล่นไอ้เนี่ยเกมอะไรนะเกม
PSP
แล้วก็ซื้อพวกกรอบมิกุมาแล้วมันเป็นกรอบแบบว่ามิกุอ่ะบางทีมันจะแบบเป็นอนิเมะมันจะมีนม หน่อยอ่ะใช่ปะแล้วทีเนี้ย ครอบครัวทัดเราเห็นเว้ย โดนบ่นไปเลย ตอนนั้นยังเด็กอยู่ด้วย
โดยเข้าใจผิดแต่เด็ก เข้าใจผิดว่ากูแค่เล่นเกม แต่จริงกูดูนม คือของที่นี่ครับทุกคนบอกเลยว่าไม่มีทางซ้ำบางอย่างถ้าเกิดหมดไปแล้วแล้วคุณไม่เล่นช่วงนั้นอาจจะไม่สามารถจับมาได้อีกแล้วนะเพราะเขาจะอัปเดตสต็อกของใหม่ๆตามกระแสมาเรื่อยๆครับทุกคน
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่จับให้บ้างอ่ะมี่
มันยังไม่มีตอนนั้นอ่ะนี่เพิ่งมา
เซเล
อันไหนแปลงร่างโชว์อีกรอบนึง
มู เซเลมูน
โอเคครับทุกคนนี่ก็คือของที่ผู้เล่นจับรางวัลมาได้นะขั้นแรกเขาจะเก็บไว้อย่างนี้ก่อนที่จะไปเริ่มการแพ็คแต่คือเขาส่งไปได้ทั่วโลกนะครับผมแอปนี้คือแบบ
ใช่
worldwide นะฮะเล่นได้แบบ global นะฮะ
ไปดูการแพ็คของเลยดีกว่าค่ะว่าเขาอะพิถีพิถันและใส่ใจขนาดไหนค่ะ
ใช่
เนี่ยเขาต้องแพ็คเลยอะ
นี่ทุกคนเขากำลังแพ็คของนะคือคนที่เล่นอ่ะก็ได้ของรางวัลทั้งหมดมา ตอนที่เรา
もしもーし。
เล่นเกมอยู่อะทุกคนมันจะมีให้แบบว่าเรากดเลือกได้ว่าจะเอาสินค้าไหนชิปปิ้งมาเลยไหมพอเขาเลือกปุ๊บเขาจะเนี่ยสแกนแล้วก็เอามาแพ็คกันตรงนี้ดูการแพ็คของเขานะค่อนข้างละเอียดแล้วก็ใส่ใจมากนะคือเห็นปะทุกอย่างมือเขาเบามากแบบไม่ได้ทำแบบรีบๆแล้วทำให้มันเสร็จเร็วๆอ่ะอันนี้คือฟันนี่นะ
ใช่เพราะเขาต้องการทำให้แบบว่าแพ็คไปถึงต่างประเทศแล้วมันไม่มีการกระแทกหรืออะไรทำให้ของเสียหายทุกคนเขาก็เลยเห็นว่าเขาตัดกล่องให้มันพอดีทุกอย่างเลย
ใช่เนี่ยนะครับคนคือเขาใช้ bubble กันกระแทกนะเนี่ยมาเป็นแบบ ม้วนเบ้อเร่อเลยนะ
โอ้นี่คือที่เราจะส่งไปหมดเลยเหรอ
อ๋อ this one for shipping right shipping อ๋อโอ้
นี่แต่ละคนเล่นกันได้เยอะมากอ่ะเป็น 10 อันอ่ะ
ใช่ แต่เราไม่ถ่ายดูใกล้ๆนะเดี๋ยวไปเห็นชื่อลูกค้าไง
บางคนก็เล่นอันเดียวก็ส่งนะทุกคน
ส่วนขั้นตอนนี้คือการขั้นตอนที่แบบว่าทำกราฟิกนะเพื่อไปใส่ในแอปนะแต่ส่วนอื่นอาจจะแบบว่าไป เบรกอะไรกันอยู่นะครับผม อ๋อสุดยอดผมก็ทำเก่งอะเนี่ย เราจ้างเขามาทำหน้าปกเราได้ไหม โอเคทุกคนก็คือโกดังตรงเนี้ยจะแบ่งเป็นส่วนของการสต็อกสินค้านะแล้วก็ packaging เพราะมันอยู่ติดกันก็จะได้หยิบง่ายๆแต่เดี๋ยวเราจะไปดูตู้จับตุ๊กตาที่เราเล่นในออนไลน์อะว่ามันมีจริงๆไหมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ออฟฟิศตรงนั้น
ใช่
โรงงานนั้นจะมีอะไรอีก ซ่อนเราอยู่ เมื่อกี้นะครับคนเราเดินมาจากตรงนู้นนะแป๊บเดียวเองอะแค่ซอยสองซอยนะ
คิดดูนะคะว่าพื้นที่ของญี่ปุ่นอ่ะมันแพงกว่าไทยมากแล้วโกดังอ่ะค่อนข้างที่จะใหญ่ขนาดนั้นอ่ะทุกคนมูลค่า200 ล้านอ่ะถ้ามาอยู่ที่ไทยคงใหญ่กว่านี้
ใช่
มากๆเลย
ใช่น่าจะทำได้ใหญ่แต่ก็มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรครับไป ทุกคน มันเป็นตู้จริงๆเหมือนที่เราเห็นในแอปเลยนะ
ใช่ คือทั้งฟลอร์นี้นะคะทุกคนคือตู้จับตุ๊กตาหมดเลย
มันไม่ใช่โปรแกรมนะทุกคนคือเขาเอากล้องมาติดตู้จริงๆให้เราเห็นจริงๆว่าตอนที่เราเล่นในแอปมันคือตู้ของจริงเราเล่นจากที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เวลาไหนก็ได้
เป็นออนไลน์นะคะ นี่เขากำลังเล่นอยู่เลย
ไปเนี่ยไปดูกันเล่น
เขาจะหยิบได้ไหม
ไม่ได้มันมีกล้องอยู่
ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าขาคีบอะมันปรับแข็งแรงหรืออ่อนได้ไอ้ที่เราเล่นปกติที่ไทยที่มันแบบอ่อนมากจนคีบไม่ได้
บางร้านนะบางร้าน
ที่แบบว่ามันขาอ่อนมากจนคีบไม่ได้เพราะว่าเขาเซตเอาไว้เว้ย
ใช่คือมันจะมีการปรับตอนนั้นผมก็ไม่คิดนะว่าเป็นจริงหรือเปล่าแต่ผมก็ไปเล่นที่ไทยนะแล้วแบบตอนแรกอ่ะ
เราเคยมีประสบการณ์ ตอนแรกได้ตุ๊กตามาเต็มเลยทุกคน
ได้มา 5-6 ตัวสักพักเขาเห็นปุ๊บเขาบอกให้ผมหยุดเล่นเว้ยเขามาเปิดตู้แล้วเขาแบบมาขายอะไรไม่รู้อะสรุปขาแม่งแบบคีบปุ๊บหลุดหลุดหลุดตลอดเลยนะแต่ของญี่ปุ่นนะครับจะขาคีบจะแข็งแรงกันดูดิ
ที่ห้าง เขาเดินมาเลย ใช่
ขาเขาน่าแข็งแรง
ใช่ต้องหามุมให้ได้
ใช่เมื่อกี้มุมมันนรกไปหน่อย ไม่แต่จริงๆขาแข็งแรงไม่แข็งแรงอ่ะดูตอนที่เขาคีบถ้าคีบแล้วแบบมันยังจับอยู่อ่ะแปลว่าขามันแข็งนะ เนี่ยครับผมไปสืบกับทางเจ้าของมานะครับนี่คือหน้าจอที่แบบว่าเขาจะให้คนอ่ะทีมงานเขานะเช็คตลอด24ชั่วโมงนะครับจะมีทีมงานเยอะมากครับคอยเช็คตลอดเวลาอันนี้คือ
チャット問い合わせ点リクエスト
อันนี้เข้าไปละเข้าไปละ
ST147 ヘルテン。
คือในเนี้ยจะมี chat support นะครับทุกคนแบบว่าแกเล่นแล้วแกมีปัญหาแกอยากบอก staff
ค่ะ
เนี่ยแกพิมพ์ตรงนี้สมมติเนี่ยผมเข้ามาหน้าเล่นเกมใช่ไหม ผมกด chat support
Hello I'm Touchy Boy.
อ่ะผมจะลองพิมพ์ไป
チャット問い合わせ点リクエスト
นะมันจะขึ้น chat support แล้วพนักงาน เขาอ่ะ
ST203M スーチーボーイ。
จะเดินไปเครื่องนั้นเลยแล้วก็มาเปิดตรงนี้ดูได้ด้วยเขาจะมีระบบดูนี่คืออันนี้ เห็นไหม
Hello I'm Tashi Boy
นี่ Hello I'm Boy <laughs> มันจะขึ้นมาทันทีนะครับอาจารย์ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเล่นแล้วแบบถ้าเกิดของไม่ได้แล้วใครจะคุยกับเขา มี24ชั่วโมงครับอันนี้เรื่องจริงเพราะผมอะว่างเล่นตอนประมาณตี 3ตี 4ทุกครั้งมีคนมาช่วยตลอด เมื่อกี้พูดไม่จบนี่อ่ะเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเขาดูว่าเครื่องไหนใครเล่นอยู่ใช่ปะอันเนี้ยคือรหัส ID แต่ละคนแล้วจะดูได้ว่าเนี่ยเขาเล่นไปกี่รอบแล้วคือเป็นธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นถ้าเกิดรู้ว่าคนไหนเล่นเยอะแล้วอ่ะเขาจะมาช่วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแบบอยากได้ตรงนี้จริงคุณเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวคุณได้แน่นอน
ก็ว่าแล้วทุกคนตอนที่เขาเล่นอะเล่นไปสักพักหนึ่งอะตอนเล่นไม่ค่อยเก่งไงทุกคนอยู่ดีก็มีแบบมือปริศนามาช่วยแล้วก็ได้ทุกคน
ใช่ ใช่พอเราพบเขาทำอย่างนี้ เขาจะดีใจด้วยแต่นี่คือเป็นเรื่องปกตินะครับนี่คือเสน่ห์ของที่ญี่ปุ่นนะครับที่หลายคนแบบว่าไปเล่นที่ร้านอ่ะบางทีก็บอกเขาช่วยแต่บางทีก็ไม่ช่วยเพราะว่าที่ร้านอ่ะมันมีพนักงานแค่คนสองคนไม่เยอะมันก็เลยแบบไม่ทั่วถึงเขาไม่รู้ว่าเราเล่นไปเยอะจริงหรือเปล่า
อืม
แต่เนี่ยคือระบบคอมพิวเตอร์แบบออนไลน์นะเล่นที่ไหนก็ได้พนักงานไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับคือมีเยอะนะครับเขาแบบให้ช่วยกันดูแบบตลอดเวลาช่วยกันแก้ตลอดเวลานะคือบอกเลยว่า คุณได้ของแน่นอนถ้าคุณกดเรื่อยๆนี่นะครับแอป
เปลี่ยน
ClawTopia นะฮะนี่พอเข้าปุ๊บเนี่ยมันจะมี ให้เลือกหน้าเลยเว้ย ว่าเราจะเล่นเนี่ยของใหม่มาอัปเดตแทบทุกวันก็ถ้าเกิดหมดก็โละไป
เอามาให้อาจุมาให้ได้ทัดอันนี้
อ๋อเนี่ยอยากได้เซเลอร์มูนอ่ะไปเซเลอร์มูนกัน เครื่อง256เหรอ เอาแล้วตอนนี้เราอยู่ชั้น3นะฮะเรามาเครื่องที่เราอยากจะได้นะครับนี่คือเครื่องเซเลอร์มูนนะผมอยากให้น้ำหนึ่งลองเอาหน้าไปโผล่โชว์ครับ
จริงเหรอ
จะรู้ว่าจะโผล่เลยเนี่ยของจริง
チャット問い合わせ。
ว้ายใครวะเนี่ย
เขามีเครื่องจริงๆนะทุกคน
ใช่เนี่ยนี่คือมุมกล้องนี้ละ โชว์กันแบบชัดๆ ฮึบแค่นี้พอโชว์กันแบบชัดๆลองไปแบบโอ๊ยติดเสาแล้วผมว่าต้องเอาให้ไม่โดนเสาอะ
โอ้โหทัดบอกไอโชโก
I can show you how to play.
เฮ้ยเขาจะโชว์
นี่ไงเห็นไหมผมพูดถูกแล้วก็เนี่ยผมก็จะวิธีนี้แต่แค่ผมยังไม่แม่นไง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เทคนิคนะครับทุกคนเอาขาเนี่ยให้มันติดขอบนี้มันจะดันไปฝั่งนู้นเนาะแล้วก็ให้มันชิดขอบนู้นเพื่อจะดันไปตรงนี้แล้วตก ดู แล้วจำไปใช้
Okay. Yeah.
ตั้งสมาธิ แล้ว
Oh, that's good.
ดูมันจะปีไปฝั่งนู้น เห็นไหม
ไงอ่ะ
มันจะเอียงไปฝั่งนู้น
อ๋อ
Eggplant.
ตอนนี้บอกให้จิ้มขวามันจะดันมาซ้ายแทนแล้วมันจะตก ดูนะ โอ้เลยเหรอ
Good.
โอ้เลยเหรอ
Right. Oh no.
โอ้
No, no, no.
เฮ้ย
Yeah.
แล้วเกือบแล้วอีกนิดนึง นี่เห็นไหมเขาบอกปกติเล่นเรื่อยๆเขาจะมีพนักงานมาคอยช่วยอย่างนี้ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้ก็น่าจะอายเขาแล้วล่ะ กูเตรียมอายแล้วเนี่ย
Oh. Yeah.
อยู่ได้อยู่ เอ้ย
I cannot again.
เขาเรียกว่าเกตนะ
ถ้ารอบนี้กูยังไม่ได้ ใครก็ได้เอากูกับไทยที
สู้ต่อหรือเปลี่ยนเครื่อง
สู้ต่อดิไม่สู้ได้ไงมีคนมา reserve จองหนึ่งคนแล้วนะเขาจะเล่นต่อจากฉันแล้วเนี่ย
น้อยไปเหรอ
เอาบิดแล้ว เฮ้ยบ้าโอ้โห ได้นะครับ easy เลยจบแล้ว
ในโชว์อีกสักเครื่องได้บ้างขออันนี้ทัดคิดว่าโปรสุดแบบที่เขาแบบ
สักเครื่องเหรอ
ไม่ช่วยเยอะขนาดเนี้ยทัดมันอายเขาอะ
แน่นอนผมจะเอาตู้นี้นะครับซาสึเกะ ดูซะดูซะ ผมมันไม่ได้ขอบอ่ะโอ้ยนี่พลาดนะนี่พลาดนะ ผมมันตรงกลางมาหน่อยนะจริงๆมันต้องแบบเน้นขอบ เฮ้ย จิ้มครั้งเดียวพอไป โคตรเป๊ะครับโคตรเป๊ะครับดู ดูนะครับดู ดู ดู อุ้ย นี่ครับโอ้ยเจอกัน
หันหลัง
<laughs> พอได้ของปุ๊บนะฮะอย่าลืมกดไปที่หน้าชิปปิ้งนะครับเราจะเลือกของเราได้ทันทีปึ๊บกด confirm จะมีให้เลือกว่าจะส่งทางทะเลหรือส่งทางเครื่องบินนะครับเครื่องบินก็จะแพงกว่าหน่อยแต่ว่าจะเร็วมากก็เลยเราอยากกดส่งนะกดโอเคใส่ข้อมูล detail ที่อยู่ของเราให้ครบเบอร์โทรให้ครบนะครับแล้วกด request shipping แค่นี้ ของก็ส่งมาถึงบ้านด้วยเวลารวดเร็ว
ใช่ค่ะ แล้วตอนที่เราใส่พวกที่อยู่ต่างๆนะคะ ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ
เตือนนะครับอย่าลืมใส่ข้อมูล address ให้ถูกต้องนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ไทยมา unbox กันว่าของที่เราได้มีอะไรบ้าง ของมาถึงไทยเรียบร้อยโคตรเยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ แค่แกะก็เหนื่อยละมาซีลมาอย่างหนาแน่นได้อะไรมาบ้างอะ โอ้โหหลายชั้นมากโอเคเดี๋ยวเราเอาของหมดมาวางกันนะว่ามีของอะไรบ้างนะไป นี่คือของหมดที่ผมเล่นได้นะทุกคนดูนะมีกี่อย่างนะ1 2 3 4 5 6ประมาณ30กว่าชิ้นมันไม่ได้มีแค่ figure หรือตุ๊กตุนของเล่นตุ๊กตาทั่วไปนะเนี่ยหมอนก็มีนะฮะจานกับถ้วยไว้กันสำหรับกินไข่
ที่ใส่ชูเครื่องทำแซนด์วิช wireless charging จานสนูปี้
เฮ้ยแกยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้อีกใช่ไหมบี้
นี่มันตัว อะไร นี่มันตัวในวันพีซ
ใช่เหรอ
ใช่ตัวดังเลย
เนี่ยอาชีนะ มีกำลังใจเล่น มีพลังเล่นเพราะอะไรแบบนี้ใช่ปะล่ะ
ต้องแกะดีนะไม่อยากให้กล่องทำเสียหายนะเพราะทุกอย่างมันขายได้นะครับ
figure จากญี่ปุ่นแท้ทุกคนที่ไทยไม่มีแบบนี้แน่นอน
นี่ แพ็คมาแบบปลอดภัย
นอกจากคุณจะเล่นแอป Cloudtopia
ใช่ นี่ทุกคนสวยมากนะสีมันดีมากเลยข้างใต้เห็นกางเกงในด้วย แบบสมจริงไงไม่ใช่ของกะโหลกกะลาไง โอ้ย เป็นไงหน้าคล้ายฉันมากตอนใส่หมวกเนี้ย
คล้ายไหมคะทุกคน
นี่น้องสปายแฟมิลี่ น้องเนีย
เฮ้ยน่ารักว่ะ
ชื่ออะไรนะนาเนียเนีย
เฮ้ยสวยว่ะทุกคนเขายังไม่เคยดูเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูแหละ
ก็เลยใครอยากเล่นแล้วได้ของรางวัลแบบผมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะที่ description นะแค่คลิกลิงก์ข้างล่างนะครับแล้วโหลดแอป Cloudtopia มานะฮะคุณจะได้สิทธิ์เล่นฟรีนะครับจะมีตั๋วให้เล่นฟรี3ใบเลยนะคือลองเล่นได้เลยและไม่พอนะหลังจากที่โหลดแอป Cloudtopia นะครับแล้วผ่านไป30วันนะฮะคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วอีก20ใบฟรีนะครับผม
เฮ้ย
เพราะว่าเขาอะจะสุ่มแจกนะครับ10คนต่อวันนะครับผมทุกวัน คนที่ได้รางวัลนะฮะมันก็จะขึ้น notification ในแอปเลยนะครับก็แค่กดแอปเข้าไปดูก็ได้ตั๋วทันทีนะครับแล้วก็มาลองเล่นแบบผมได้เลยนะบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เขาช่วยค่อนข้างเยอะนะครับได้ feel แบบตอนไปอยู่ญี่ปุ่นแท้ๆของจริงแต่คุณอยู่ตรงไหนก็ได้ในโลกขอแค่มีอินเทอร์เน็ตแค่นี้พอ
แต่ทุกคนต้องอย่าลืมนะคะ เราต้องใส่ที่อยู่ในการจัดส่งแล้วก็เช็คดีๆด้วยทุกคน
ใช่เช็คให้ดีนะครับผมและยังไม่พอนะครับและเร็วๆนี้นะครับจะมีกิจกรรม anniversary นะครับผมคือครบรอบของเขาเนี่ยเขาจะมีของแบบรางวัลแบบพิเศษแจ่มๆผมบอกนะติดตามกันดีๆนะครับผมต้องคอยติดตามนะก็เนี่ยครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบนะครับ Cloudtopia นะบอกเลยว่าโรงงานเขาอะโคตรเจ๋งนะนี่ผมแนะนำนะครับเนื่องจากว่าเป็นแอปญี่ปุ่นและยังงงๆว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยคือมันเป็นของคนญี่ปุ่นจริงๆนะครับคือคุณมัตสึนากะซังเนี่ยเขาแบบเป็นเจ้าของจริงนะเพราะนั้นแอปอะมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างเป็นภาษาญี่ปุ่นถ้าเกิดใคร search ใน Google Play หรือ Apple Store นะก็แบบลองดูรูปนะจะเป็นโลโก้นี้สีเขียวนี้เลยแต่ถ้าเกิดหาไม่เจอก็กดลิงก์ข้างใต้นี่แหละแล้วก็โหลดได้เลยนะครับบอกเลยว่า
คุ้มมากทุกคน
ใช่ คือแบบใครที่แบบว่าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะจริงๆอ่ะ เล่นเนี่ย feeling เหมือนญี่ปุ่นไปเลยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่เราได้ไป <laughs> ไม่รู้สึกว่าดีใจนะที่แบบว่าเขาเชิญเราไปที่นู่นอ่ะคือเจ้า
เขาดูแลเราอย่างดีมากเลย
ใช่ คือคุณมัตสึนากะซังอ่ะเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาเป็น FC เรามาตั้งหลายปีเว้ย 2-3 ปีนะเขาแบบอยากเชิญเราไปแล้วแบบดูว่าโอ้โหขนาดเขายัง take care ผมและแบบทีมงานคนอื่นอย่างดีขนาดเนี้ย แน่นอนสินค้าของเขาเขาก็ take care จริงๆนะฮะก็แนะนำนะครับลองโหลดมาเล่นดูนะผมเผื่อใครจะเจอผมอยู่ในนั้นนะผมอาจจะไปแบบโผล่อยู่ในกล้องใครสักคนที่เล่นอยู่ก็ได้ ไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้แล้ววันนี้แล้วเจอกันครับกับหนูทัชชี่แล้วก็ลูกขนมหนึ่งแต่ก็ถ้าใครอยากให้เราไปญี่ปุ่นอีกคอมเมนต์เยอะๆนะครับแล้วก็ใครอยากดูมัตสึนากะซังกับผมอีกคอมเมนต์เยอะ เดี๋ยวผมจะแคปไปให้มัตสึนากะซังดูนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบเศรษฐี200 ล้านกันอีกรอบ ไปคลิป